เพราะอะไรที่บ้านเราถึงเลิกทำกระบะเครื่องเบนซินนะครับ เหลือแค่ดีเซลไม่ว่าจะเป็น Hilux แอล สองร้อย Big M ที่เคยมีก็ไม่มีแล้ว ในขณะที่อเมริกาเนี่ยยังมีผลิตขายอยู่นะครับ แถมขนาดเครื่องของรถใหม่ก็จะดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ตลาดบ้านเราไม่เอาเครื่องเบนซินในสภาวะที่ราคาน้ำมันปกติ
ครับ อืม
แต่ตลาดบ้านเราจะอยากได้เครื่องเบนซินและติดแก๊สทันทีที่ราคาน้ำมันมันพุ่งทะลุจนกระทั่งไม่ไหว
อ่า
เขาถึงจะเอา
อืม
ถูก
เบนซินไปติดแก๊ส
ถูกครับ
แต่สภาวะแบบนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในประวัติศาสตร์ประเทศนี้มันเคยเกิดขึ้นช่วงประมาณปี สองพันหก สองพันเจ็ด
อ่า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 
แถวๆนั้น ที่ราคาน้ำมันมันมีแบบพุ่งกลับไปอยู่ที่สี่สิบห้าสิบ
อ่าใช่
บาทอย่างนั้น
ใช่ใช่
แล้วคนก็ถอดเอาเครื่อง เค ดี Vigo ทิ้งแล้วไปเอาเครื่อง
อืมอืม
สองเจแซดมาวางลงแก๊สกันชิบหายไว้ปวดจนโตโยต้าต้องทำ
สองจุดเจ็ด อืม อ่า
สองจุดเจ็ด
ไอ้แคมเปญโฆษณา Counter Attack
อ่า
เอาคุณปัญญานิรันดร์กุลกับน้าหมูทาเน่ที่ยังมีมีชีวิตอยู่ในตอนนั้นเนี่ยมาทำโฆษณาควบกัน
ครับ
ครับ
อืม
ปั๊มแอล
เออ
พี จี นี่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด
เออเพื่อทำโฆษณาเพื่อเฮ้ยอย่าทำแบบนั้นเอาดีเซลต่อไปอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพราะบางทีบริษัทรถยนต์มันเห็นสภาพข้างหน้าแล้วว่าไอ้กระแสนี้มันจะเกิดขึ้นไม่นานและเดี๋ยวมันจะซบ
อืม
อ่า
แล้วมันก็ซบจริงๆ
รถรถติด
อ่า
ซี เอ็น จี ตอนนั้นนี่เหวอเลยพอพอพอราคาน้ำมันลงไปปุ๊บ
ถูกครับ ถูก
<laughs> ใครซื้อรถติด
นะ
ซี เอ็น จี ตอนนั้นนี่แห้วเลย
เวอร์ทุกคน
เออ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือบ้านเรามองว่าเบนซินเนี่ยต่อให้เป็นเบนซินตัวที่เป็นเอ่อเพื่อการพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็ยังไม่ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดน้ำมันแล้วราคาน้ำมันเบนซินบ้านเรามันก็คือแพงอยู่ในระดับที่เป็นพื้นฐานความเป็นจริงซึ่งไม่เหมือนกับดีเซลที่มันมีการ
นะ นะ
subsidize โดยภาครัฐไง
เขากองทุนแล้วเขาต้องเอาเข้ากองทุน
กองทุน
อ่
ด้วย
แล้วทุกวันนี้ก็กองทุนน้ำมันทั้งหลายแหละที่ราคามันลงไม่ได้ก็คือเอาเงินชดเชยเข้ากองทุนทั้งนั้นแล้วเงินภาษีพวกเรากันทั้งนั้นในพวกหาเนี่ย
า